หน่อย
ครับโอเล่สิงห์นครแมนครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเดือนกว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สิงห์นครแมน
ก็อยู่ที่
อุบลครับ
ที่เดิมเลยมีใครเป็นผู้เฝ้าซ้อมตอนนี้
ครับ ก็มีพี่ๆน้องๆนะครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ละ
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบห้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยครบเครื่อง
วันนี้เล่ต้องมาเจอกับศิลาเงิน ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษามาครับ
เขามวยสไตล์
ก็ครบเครื่องเหมือนกัน
วันนี้มาเจอศิลาเงินนะวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ก็เรื่อยๆตามสไตล์
อ่ามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้ยวิธีเนาะแต่วันนี้ต่อยกลางวัน
ครับ
เคยต่อยไหม
เคยต่อยแต่ไม่ได้ชั่งน้ำหนักครับ
อืมแต่มันนานแล้วใช่ป่ะแต่วันนี้มาต่อยกลางวันเนี่ยมีปัญหาไหม
ครับนานแล้ว ครับ ก็ต้องรอดูครับ
และได้ซ้อมเปลี่ยนเวลาซ้อมไหม
ก็เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนอยู่เนาะแต่วันนี้ต่อยเวทร้อยสามสิบเอ็ดถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ครับ ครับ น่าจะพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลยล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่
ครับ ต่อยที่ลานเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ผู้คองครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็แพ้พี่เขามา
แพ้คะแนน
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
เบียดร้อยสามสาม
ร้อยสามสามที่ร้อยสามเอ็ดถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ครับ ก็พอดีครับ
มาพอดีเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชัยชนะนะคุมมากี่กิโล
ครับผม ครับ ก็สี่ห้าโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
เก้าสิบครับ
คนจังหวัด
บนครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ฝากแฟนมวยชาววนช่วยเชียร์เป็นกำลังใจนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่าวันนี้คู่เอกศึกเจ้ามวยไทยเลยนะอ่าขอโชคดีก่อนครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
อ่า